หากินยุคนี้มันก็ตึงอิดพ่องก็เพราะว่าต๊องมันบ่ตันเหมือนขา บึดนึ่งก็ไป บึดนึ่งละก็มา ก๋านซ้ายก๋านขวาบ่ได้อยู่ตี้เก่า ยุคนี้อยู่ยากลำบากเหลือเกิน ฮิเบี้ยหาเงินตังใดก็บ่เต้า เฮาก็เซาะแต๊ตึงวันค่ำเจ๊า เอาไว้เลี้ยงตั๋วเก่าอย่างเดียว
กุ้มไปเป๋นวันเป๋นวันปอแล้วเนาะน้องเนาะ
เจ้า ฮ่อมหนูหนูก็ต้องไต่ ฮ่อมในในก็ต้องเตียว ฝนตกฝนฮำ หน้าดำหน้าเขียว จ๋ำเป๋นได้เตียวไปฮิไปหา ตั้งได้อ้ายประชามาเป๋นกู้กั๋นลา ฮิหาเงินมาก็กุ้มเลี้ยงไส้ใส่ต๊อง
เอ๊ะ น้อง เฮาอยู่ตวยกั๋นมาเมินเต้าใดละ ตั้งแต่มาสร้างบ้านหลังนี้ เอ๊ะ กี่เดือนละหา
ตั้งเฮาแต่งงานกั๋นใหม่ก็ถ้าจะ 4 เดือนป๋ายแล้ว
4 เดือนป๋าย เฟอร์นิเจอร์อ้ายก็ซื้อมาแล้วนะ หันก่อ
เจ้า
อันนี้ซื้อมาใหม่นะ
อ๋อ
เออ ซื้อมาใหม่ เนี่ย บ้านหลังนี้นะ โอ้ กว่าจะได้มาเป๋นหลังเป๋นหลังเนี่ย เซาะเวียกเซาะก๋านเซาะอะหยังทำนะ บ่ได้ขอป้อขอแม่สักบาทเนาะ
เจ้า
เออ มันก็เป๋นความภูมิใจ๋ของเฮาอย่างนึ่งเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าบ่าเดี่ยวนี้มีปัญหาหน้อยนึ่ง อ้ายจะบอกหื้อตั๋วนะ สตางค์อันเนี้ยเริ่มบ่ค่อยมีละ
อ๋อ
งานเก่าโอทีก็บ่มี ก็บ่ฮู้อะหยังใหญ่ เอ๊ะ อ้ายว่าไปเซาะหาสมัครงานใหม่ดีก่า
ก็ดีนะก่ะเจ้า เฮาสองคนก็แต่งงานกั๋นใหม่ เงินทองก็เป๋นของสำคัญเนาะอ้ายเนาะ
น้องหันตวยอ้ายก่อ
เจ้า
เออ อี้ก่ะ อี้ ดี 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 ดี
แล้วอ้ายไปสมัครตี้ไหนมาพ่องเนี่ย
แต่ว่านะ อ้ายไปเซาะกับข้าวแลงหื้อตั๋ว อ้ายขี่ไปตางหน้าวัดนี่ อ้ายหันป้ายประกาศว่า รับสมัครงานหนึ่งตำแหน่งนี่นะ
อ๋อ
อ้ายก็ไปผ่อกะ
แผนกอะหยังเจ้า
แผนกนี่นะ มัน เอ๊ะ อ้ายก็จ๋ำบ่ค่อยได้นะ มันบอกว่าขายเครื่องสำอางนะตี้โลตัส
โอ้ ขายเครื่องสำอางนี่มันเป๋นงานแม่ญิงนะ แล้วอ้ายจะเยียะได้กา
มันไปเกี่ยวหยังน้อง งานแม่ญิงงานป้อจาย เดี๋ยวนี้เปิ้นสมัยสังคมกว้าง เปิ้นฮิเบี้ยหาเงิน เปิ้นบ่จะเลือกเพศเลือกอันนี้หรอ แม่นก่อ มันก็ทำได้หมดนะกา
ว่าถ้าจะแต๊อย่างอ้ายว่านะเนาะ
เอาอี้ เอาอี้ อ้ายว่า ตั๋วไปเตรียมเอกสารหื้ออ้ายนี่ ผ่อนี่ บัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งชุด นี่เนาะ รูปถ่าย 2 นิ้วสองใบ
อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ย เอกสารมีในห้องอะ ตั๋วไปเซาะค้นอ้ายกำเน่อ
อ๋อ เจ้า อันก็เดี๋ยวน้องไปเตรียมเอกสาร
ไปเตรียมมา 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 เดี๋ยวอ้ายจะนั่งอ่านว่ามันมีโบนัสหรือว่ามีสวัสดิการหยังพ่อง
ข้าเจ้าเป๋นสาวอยู่คนเดียวเดี่ยวโดด ซ้ำเป๋นสาวโสดก็ยังบ่มีผัวขวัญนะ อยู่มาก็ตึงมื้อตึงวันนะ ตึงบ่มีผัวขวัญ เซาะยากแต๊ยากว่า เป๋นอดีข่อยว่าอีแก้วอีคำ เขามีผัวขวัญเหลือก้าเฮาเด้อ กึ๊ดว่าจะไปเป๋นแม่ก๊า เพื่อจะได้หยังว่าสักอัน ไอ้ง่อม ข้าเจ้าจื้อจันทร์ แต่วันเกิดวันติ๊ด เป๋นสาวจีดลิดก็ยังบ่มีผัวขวัญ เปิ้นว่าแต่งตั๋วออกบ้านตึงวัน บ่ฮ้างตึงบ่ปาน บ่าวจีตึงบ่คล่องนะ เป๋นสาวเขินมาเมินหลายปี๋ ก้มผ่อของดีปอออกหาสองปอง ว้าย อย่ามาง่อมหัวใจ๋แต่ว่า เฮ้ย เอ้ย ข้าเจ้าจื้อจันทร์ บ้านใต้ก็อี่จันทร์ บ้านเหนือก็อี่จันทร์ แต่แม่ข้าเจ้าจื้อไล เขาเลยฮ้องข้าเจ้าว่าจันไล เอาจื้อแม่มาห้อยหื้อหน่อยเป๋นสิริมงคล เอ้ย เปิงใจ๋อี่จันไล เอ้ย วันนี้จะมายื้อผ่ออี่ทอมมี่ก่อน แต่งงาน 4-5 เดือน หายดักวิดดักหวย กูตึงว่าละ อ้นบ่เป๋นเห็นบ่ใจ้ กะเทยอย่างใดมันก็เป๋นกะเทยวันยังค่ำ ต๋ายมันก็เป๋นผีกะเทย ไหนลองยื้อผ่อมันลอ โอ้ย เอาเมียอี้หว่า กูขลอด เฮ้ย
เหลือแค่สองคน ได้ กั๋นนั่นนะ นั่งกั๋นอยู่จกกบบ่าเดี่ยวเนี่ย เป๋นห่าเว้ย โอ้ย ถ้าต่อไป เดี๋ยวเมื่อสักเตื้อบัดนี้
อดเอา อดเอา อยู่มาตึงวันหากิ๋นเลี้ยงจีวิต แต่ความสุจริตตึงบ่ได้ผิดกฎหมาย ซ้ำมาว่าเกิดเป๋นลูกป้อจาย อย่าไปก๊าไปขาย เฮาก็ตึงบ่จ้าง ไม่ตานักจ้องใจ๋แป๋งเกิน เฮาคนบ่มีเงินจ๋ำต้องเดินฮับจ้าง ได้เงินมาเฮาก็ส่งเมือบ้าน มีภาระหลายอย่าง หลายอย่าง
โอ้ย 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 ตุ๊กข์เหลือเกิน แขกก็บ่มีวันเนี้ยยังได้
ซ้ำมาเป็นบาร์โฮสอยู่ที่ร้านนี้แขกเฮาก็มีอยู่หลายเหมือนกัน มีตึงขาจรและขาประจำยะการตึงวันตึงบัดได้ขัดข้อง บริการตึงแม่ยิงป้อใจ คือได้ดริ้งหลายๆเอาเงินมาเลี้ยงตอง
โอ้ก็ขอให้เป็นอย่างอั้นเถอะบ่ะ
จี และน้อง
ตัวเฮาเกิดมาวาสนาอาภัพเงินเฮาก็บ่นักทรัพย์เฮาก็บ่ลายเลยเซาะทำงานหวังตังสบายเอาความหล่อมาขายเอาร่างกายมาแลกฐานะหลักฐานของเฮาก็บ่มีลังว่ามีเศรษฐีคนมีมาแจกตึงมือตึงวันเอาร่างกายมาแลกจำเป็นต้องแบกทนเอา
เดี๋ยววันนี้เราจบดีเราจะมา
โอ้โหสาธุขอให้อย่างอันละบาทนั่นนะ อยู่มาตึงวันอยู่มาตึงมือมีกันยื้อก้ายื้อเซาะเงินอย่างเขาจะไปที่ไหนมันก็ตึงกวนเก่าอาชีพอย่างเฮาเฮา ไผมาให้ได้มีก็คนดูถูกมีก็คนนินทามันก็แค่ปากมาที่เขาว่ามาไว้
โอ้โห
ระวังเว้ย
บ่ต้องไปสนกับเขา
โอ้โหใจอ่อนเว้ยฮะถึงนักเกนะ
เราอาชีพของเรานี่เป็นอาชีพสุจริต
โอ
ถ้าเราบ่ซอกมาหากินเนี่ยการตึงวันนี้
้
มันก็บ่มีเงินมาเลี้ยงไส้ใส่ท้องเขาถึงวันนี้นะ
มันกะแตพ่องมันกะแตพ่องแต่อย่างว่ามาเดี๋ยวเนี้ยว่าได้ออก
เออ อืม อืมอืม
คนอื่นคนงามๆดีๆเพิ่นไปหมดเนี่ย
เออ
นี่เหลือก็หาก็คิงมาเดี๋ยวเนี้ยคนไม่ผอมแข้งแง่งมาเดี๋ยวเนี้ย
เออแล้ววันนี้ก็ตุ้ย
โอ้โห
เลย
บอกเป็นลายเว้ยจะได้สักดิ้งกว่าวันเนี้ย
อ๋อ โอ้ใจเย็นใจเย็นวันนี้เผื่อมีคนมีลูกค้าแขกเข้ามาหลายๆเขากำลังว่าได้สักดิ้งสองดิ้งห้องกะ
โอ้นักแกกะบาเนี่ยมันบ้านนอกถึงว่ามันจะมีไผ่มา หาถึงนัก้แกนะเฮ้ย
โอ กำเดียวกำเดียวกำเดียวมันถึงจะมา
เอออากาศอากาศท่าพอเถอะ
อีสองตัวนี่มันนั่งเมาส์มอยอย่างนี้นี่
มันมามีลูกค้าเจ
ก็เหลือกันสองคนโจ๊กโป๊กนะครับเจ๊
๊
เออมันก็ตึงเหลือก็มึงเขาสองคนนั่นนะอีหนึ่งก็ปุ่มอีหนึ่งก็แหลบแข็งแง่ง มึงเขาถ้าอยากได้กาของบานี่ละ เนี่ยบัดเดียวนี่นะมีน้องใหม่เข้ามาแนะนำหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลานี่น้องใหม่ ละอ่อนใหม่
แล้วออนใหม่
ละอ่อนใหม่
มาใหม่เลยครับใหม่
ถอดดำมา
โอ้โห
โก นี่นะ เขาก็เปิดสอนงานน้องใหม่
โอ้ได้ครับได้ครับโอเค
มันแบบเคยมีเตือ
ครับ
ถ้าตึกอะละหรือแกคืนนี่นะถ้าถูกเขาไม่ได้ออกนะสักเกิงดิ้งก็ไม่ได้นะ
ครับ
เนี่ยถ้าชั่วคราวมันเขาก็กึด200เปาะ แล้วถ้าค้างคืน150
แหม
เนอะจะได้ฝากน้องตัวพอตัว
เจ๊
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับครับครับน้องจ้างอย่างห้องครับ
ยังมาเป็นเลยครับ
มาเป็นเจ้าจ๋า
แม่นครับฝากพี่ตีสอนได้ก่อน
ประจ้าง เอาไปสอนกัน
เฮ้ย
สอนน้องมันมาใหม่ มันบ่เกยอยู่ โอ้ย อันบ่เป๋นหยังครับ มาจ้างเลย อ้ายเขาสองคนไปสอนน้อง
ยินดีครับผม
ไป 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 เขามาแล้ว ผมแค่เขามา ไป ไป ไปเลยครับน้อง ไปเลยครับ ไปเลยครับ อ้ายจะสอนครับ
ปี้อ้ายประชาบ่ใจ้เป๋นคนขี้คร้าน อยู่มาตึงวันเซาะทำงานจ๋นหัวหมุน จะก๊าจะขายก็บ่มีเงินทุน จะเปิ้งปู่เปิ้งลุงมาจังเขาอู้ยาก เลี้ยงหมูก็นานใหญ่ เลี้ยงไก่แห่ก็เต็ก ก่อนจะเลี้ยงเป็ดนะจังมันฮ้องป๊าบป๊าบ สตางค์เลยบ่มีสักบาท มันอดมันขาดเหียตึงวันตึงวัน สมัครงานกะตึงหั้นกะตึงนี่ บ้านหั้นบ้านนี้ก็ไก๋เหมือนกั๋นนา เซาะหากะตังเวียกตังงาน อยู่มาตึงวันอ้ายตึงบ่กั๋วเสี่ยง เฮาจะต้องหมั่นฮิหมั่นหา จะมีไฮ่มีนาปันเป๋นป้อเลี้ยง
ประชา
โอ้ ไอ้ก้า คิงลุกตี้ไหนมาไอ้นี่ ลงมาอย่างหอบคิงมา
แฮ่เซาะเยียะก๋านก่ะ
คนอย่างคิงนี่นะเซาะเยียะก๋าน
โอ้ ก็แฮ่ก็คนมีกำกึ๊ดก็ฮู้
โอ้ ดี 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 หาคิงเป๋นคนมีกำกึ๊ด ฮาก็ตึงดีใจ๋เน่อ
แล้วตี้ผ่านมาฮะ บ่มีกำกึ๊ดอะ
โอ้ คิงทะเลทลาย คิงชอบแอ่ว ชอบแหวง กิ๋นเหล้าเนี่ย ยังพ่อง ยังพ่อง เหล้าบุหรี่เนี่ย
โอ้ หมู่นี้ฮาเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ตั้งเข้าพรรษา บ่าเดี่ยวออกไฮ่เริ่มใหม่
3 เดือน
เออ ไปฮู้หยัง 3 เดือน ซ้ำไปลักห้องก็มีก่ะ
อันนั้นหมอ
เออ
สบายดีเนาะ สบายดีเนาะ เออ เสี่ยว
สบายก่ะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้คิงเยียะหยังพ่อง บ่าเดี่ยวเนี่ย เยียะก๋านเนี่ย
เยียะก๋านนะ ก่ำลังเอาออกงานเก่าได้ 2 เดือนป๋าย โบนัสก็บ่ได้ หัวหน้าก็คุยลูกน้อง โอ้ หาอิด หาอิด หาเลย ลาออกเลย เดี๋ยวนี้ว่างงานนะ ได้ 2 เดือนป๋ายละ ตั้งแต่ลาออกมา งานก็บ่ได้ไปเซาะแน่ ก็หมู่ไปเยียะงานหยัง แต่ว่าหันเขาประกาศเนี่ย ฮับสมัครพนักงานหนึ่งตำแหน่ง เออ เลยไปสมัครนี่ เมียเตรียมเอกสารมาหื้อ
อ๋อ บ่าเดี่ยวตั้งคิงแต่งงานนี่ โอ้ หูหนวกมาพ่องเนาะ
โอ้ เฮามีเมียวันหน้าเฮาก็จะมีลูก มีลูกแล้วเฮาจะเลี้ยงลูกเฮาแหมเนาะ
ก็จะมีลูกแหมอยู่
โอ้ มันก็ต้องมีก่ะ
โอ้ แฮงบ่ค่อยได้
เพราะบ้านนั้นหลังใหญ่ก็นี่ นี่
โอ้ สมบัติหลักฐานเปิ้นดีแต่
นี่
เต้าใดวะ หลายล้านก้า
นี่ตอนนั้นซื้อก็ประมาณล้าน 7 นะ ล้าน 7 บ่รวมเฟอร์นิเจอร์
โอ้ เป๋นตุ๊กกั๋นอยู่อย่างฮานี่ อยู่ฟากหั้น โอ้โธ่ แบ่งก๋านได้กวาด ตี๋นย่ำพุ่มนี่นะ ขี้ดินลงลุ่มหมด
เกินไปกับว่า โอ้ย
นี่บ่ต้องอู้นักอู้ยาวอะ ไอ้สมัครงงสมัครงานนะ ไอ้ม่วงพวกนี้เนี่ยใจ๊ปัญญาไปนัก ปวดหัว ใจ๊แรงงาน
ปวดหัว
โอ้ โอ้ย ไปฮับจ้างขึ้นลำไย
คิงเนี่ยนะ
โอ้
ฮับจ้างขึ้นลำไย
โอ้ แน่นี้ลำไย
หาเก็บ
โอ้โห เต๊ะนะบ่า
คิงผ่อมือหาในกั๋นเลียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เลียว เดี๋ยว เดี๋ยว มือหาเนี่ยฮะ
แอ่นมือหาต๋ายอย่างอี้ยังจ้างฟ้อน
ลืมตั๋วไปนะ ยังผ่อมือหาเนี่ย เนี่ย มือคนอยู่ห่ม อยู่ห้องแอร์ ไปขึ้นลำไยบ่ได้ เนี่ยบ่ได้
โอ้ ก๋านป้อจายละบ่า เขาต้องใจ๊แฮงกะบ่า เนี่ย ขึ้นเสากานี่ โอ้ ดึงสายไฟนี่ ต่อเน็ตต่อเน็ตอย่างเนี้ย โอ้ งานดี เงินนี่ได้เป๋นหมื่นๆ นะบ่า
เอาไปตกเสาไฟต๋ายฮะกะบ่า
โอ้ ไอ้เนี่ย บ่เป๋นไร หาจวนคนผิดแล้วบ่เฮ้ย
ไปห้าม ไป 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 ให้ไป ไป อยู่เนี่ย รถเนี่ย ทำเครื่องสำอางเนี่ย
โอ้ มันบ่ใจ้ก๋านป้อจายตี้ไหน ขายเครื่องสำอาง
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้มันทำได้หมด บ่าเดี่ยวเนี่ยมันขายได้หมด บ่าเดี่ยวนี้มันซื้อหมด ขายก็ได้ บ่ใจ้เป๋นหยัง
บ่ได้ บ่ได้ มันบ่ถูกต้อง มันใจ้งานป้อจาย มันเป๋นงานแม่ญิง
ต้องทำหมดก็เพื่อตังค์ไง
โอ้ บ่ตังบ่เติงสักอย่างครับ บ่หื้ออู้กะคิง หื้อจวนคนผิดแล้วบ่หื้อไปแล้ว
เนี่ยอ้าย
ว่าได
อ้ายไปสมัครงานมาเป๋นใดพ่อง ได้ก่อ
บ่ฮู้นะ รอเขาโทรมานะ ถ้าโทรมาฮ้องไปสัมภาษณ์ก็ได้กะ
แล้วอ้ายสมัครไปหลายตี้แล้วกะ
สมัครไปสองตี้ เผื่อไว้ตี้นึ่งกั๋นเสียเนาะ เออ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ก่อ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าดีเต๊อะ อ้ายใค่หลับแล้วนะ อ้ายหลับแล้วเด้อ
อันเฮานอนแล้วบ่
นอนแล้วบ่ เจ้า เนาะ นอนแล้วเนาะ
นอนแล้ว
เอ้ย เจ็บหลังเจ็บแอวเอ้ย สมัครครับ
วันนี้ละมึงเฮ้ย เสร็จกูแน่ กี้นะ กิ๋นไข่ลวกไปสองแก่นก่อน อ้าย อ้าย อ้ายป่าช้า เนี่ย วันนี้อากาศดีดีนะอ้าย
ดีให้ฮ้องบ่ได้นะ
เฮามาเซาะอะหยังเล่นม่วนๆ กั๋นบ่
เอ้ย ใค่หลับนะ วันนี้ไปเซาะงานวันค่ำ มันต้องไปคุยอ้าย
อ๋อ ฮะ ไอ้ป่าช้า ไอ้ป่าช้า อุ้ย ก็ยังมันหลับหม้อหลับไดอันน่ะ ฮะ เฮงแหมละกู
โอ้ ตั๋วไปไหนมาน่ะ
โอ้ ไปกาดมาตั๋วเหย
โอ้ ได้หยังมาพ่อง โอ้ ได้หยังมาพ่อง
สะเป็ด บะเขือหอมมา ได้ตึงบ่าน้อย
เอ้ย ตั๋วมีลูกมีผัว ตั๋วจะเอามาหยังเนอะ
เอ้ย ถ้าไปไก่บะเขือหอมมา เอาหน่อย ได้ตึงเหลี่ยม ได้ตึงคม อ้าย ข้าเจ้าสอบ ไปเนอะ
กะเทยควาย
อ้าย เห่ากูแหมบอกนี่
ขอหน้าไปปุ้นฮะ เปิงฟ้าฮ้องฟ้าคาง ต๋ายหมาเห่าสุดๆ เด้อ กลัว
กูแหมบอกนี่ อุ้ย อุ้ย ว้าย
ศรีพันธ์
โอ้ ใผมานี่หาหมอ ว่าได้ตั๋วอะหยังน่ะ
เปิ้นมีเรื่องใค่ปรึกษาตั๋วนะ
อ๋อ วันนี้มันวันอะหยัง ปรึกษาอะหยังล้ำเหลือ บึดคนนึ่ง บึดคนนึ่ง
ก็ไอ้ประชาผัวเปิ้นนะกะ อ๋อ เปิ้นว่ามันแปลกๆ นะตั๋ว
แปลกจะใดหาหมอ
ก็แต่งงานกั๋นมานะ เวลานอนเมื่อคืนน่ะ มันนอนบิ่นหลังต่ำเปิ้นน่ะ
โอ้ มันก็บิ่นอั้นพ่องนะกา ใผจะไปนอนซื่อเกิกเดิกท่าเดียวคืนฮุ่งก็ต๋ายกะ
มันบ่อย่างอั้นนะกา ก็แต่งกั๋นมาได้เป๋น 3-4 เดือนเนี่ย มันบ่จิบ่จี้เปิ้นกำเตื้อ
4 เดือนแล้วกา
เออ
โอ้ เนี่ย ถ้าเป๋นบาง ซ้ำพ่องบางคนนี่ 4 เดือนก็ประมาณนั้นเนอะ
ก็น่านะ เอ๊ะ มันหยังใหญ่หาตั๋ววะ
เอ๊ะ ก็ว่าอย่างอี้หา คนสมัยบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นบ่ค่อยมีลูกหรอก ลองผ่อไปก่อนกำมีหยังก้า ไปกึ๊ดนัก
โอ้ อย่างอั้นแหมหมอ
เออ ต๋ามสมัย เป๋นหัวหน้าครอบครัวมันกึ๊ดหลายอย่าง รายใจ๊รายจ่ายอย่างเอี้ย บ่มีหยัง บ่มีหยังไปกึ๊ดนัก
เออ เออ ขอบคุณนักๆ เนอะ ศรีพันธ์เนอะ เดี๋ยวเปิ้นไปซอกของกิ๋นหื้อไอ้ประชาก่อน
เออ เออ ไป ไป บึดอี่นึ่ง บึดอี่นึ่ง ปัญหาชาวบ้าน
เศรษฐกิจหากิ๋นก็ฝืดก็เคือง แต่ก่อนก็เปิดคาเฟ่ เปิด จะว่าเป๋นผับก็บ่ใจ้ เป๋นบาร์ก็บ่เชิง ก็บาร์น้อยๆ ย่อมๆ นะ อ่ะ แต่ก่อนก็มีแก่ละอ่อนแม่ญิงลุ่มๆ บ่าเดี่ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนเนาะ เปิ้นเปิดกว้างกั๋นเนาะ โอ้ย ละอ่อนแม่ญิงนั่งเหงาซกตกจักตัก ก็เลยเอาละอ่อนป้อจายมาเหีย โอ้ ปัดโธ่ นะโมสังโฆ คนซอนตี๋นเข้าร้านป่มตำ อันบ่าเดี่ยวนี้นะ โอ้ย ได้ละอ่อนใหม่มาหั้นคน ไอ้น้อยนี่ก็ขาวอยู่เนาะ ถ้าเห็นละอ่อนสัก 10 ป๋าย 20 ป๋ายเนี่ย 20 ต้นๆ เนี่ย เปิ้นสมัครเอาไปปุ้นละ เปิ้นเหมาอันดริงก์พิเศษไปปุ้นละ แล้วตึงบาร์บ่านี้เคินกับอี่สองตั๋วนั่น กูดละกุ้ม อี่นึ่งก็ปุ้ม อี่นึ่งก็แข้งแง่งยังไม้เสียบหยี มันลังหื้อได้ไปโละขายอัน ประมูลขายอัน ยังเปิ้นเอาไปออกเบอร์หื้อดีแล้วก็อีเฮ้ย เนี่ย อี่สองตั๋วนี่นะ วันนี้นะ มึงบ่ได้นะ กู โอ้ เจ้าหัวสิบหัวนะ เอาเกิ่งดริงก์ก็ยังดีเนาะ มันจะมาค้างเนี่ย นี่คักละ
ขอหื้อเป๋นอย่างอั้นนะ
วันนี้มันบ่มีเตื้อครับ ประเด็นน่ะ
อ๋อ
เจ๊
เจ้า เจิญก่อนเจ้า เจิญ
ได้ข่าวว่ามีเด็กใหม่อีกอะ
เจ้า นั่งก่อนเจ้า
โอ้ย นั่งก่อน นั่งก่อน อุ้ย เอาเพื่อนมาตวยวะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ
อุ้ย ว่ามีเด็กใหม่ ใส่ว่างๆ อีกอะ เอามาเปียะเหรอ
โอ้ย
ฮะ มาเดี๋ยวนี้นะ ถ้ามีไผเหลือเต้าใดเนี่ย
เหลือสองตั๋วเนี่ยเจ้า
ฮะ เหลือแต่เอี้ย เต้าใดเนี่ย
พวกเจ้านี่ค่ะ
ต่อได้ก่อ
เกิ่งราคา
เดิกแล้วนะ
เดิกแล้วอีก
เอา 150 อ่ะ
เอาก็อีก เนี่ยเหลือแต่เอี้ย เอาว่ะ มึงเอาว่ะ
มา กูจะเลือก เอ็นดูผมนะครับ
เอ็นดูครับ เฮ้ย ไหนแบบของใหม่จะมา เอาอีก
มึงเอาไหน กูเกลียดมึง มึงเคยเกลียดเดียนกู กลัวกู
เออ เฮ้ย กูจะเอาไอ้นี่ สีจะยาวหน่อยนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้อย ไปกับปี้ ไป ครับ ครับ ครับ
หาได้แล้วเว้ย
ไป
หาได้แล้วเว้ย
จ๋ำเป๋นแล้วอีเฮ้ย
ได้ค่ะ
กว่าอีสองตั๋วนี่จะออก นะคะครับ กูปวดแตก
ตั๋ว ตั๋ว อย่างนั้นตั๋ว
ล้างถ้วยล้างจ๊อนนะกะอ้าย
ล้างถ้วย ตั๋วจะไปล้างหยัง เบิดอ้ายล้างก็ได้แล้วตั๋ว
อ๋อ บ่เป๋นหยังอะ โอ้ อ้ายประชา
ฮะ ไปเลยตั๋ว
แล้วหน้าอ้ายนี่มันเป๋นอะหยังนี่
เป๋นอะหยัง
ยังว่ามีแต่เครื่องสำอาง
ไม่ใช่หยังหรอ ตั๋ว
ก็บ่มีหยังใดหาเนี่ย เนี่ยแก้มแดงปะลึ่ง ใส่ลิปใส่แป้งอย่างใดน่ะ
ก็จ๋ำบ่ได้กะ อ้ายทำงานร้านเครื่องสำอางไงตี้โลตัสอะ มันต้องได้ลองเครื่องสำอางไง มันเป๋นยอดขาย ได้ขายได้ก็จะได้สตางค์ ได้เปอร์เซ็นต์เปิ้นนักๆ อีกก้า
อย่างอั้น
อย่างอั้น เหมือนนี่ เฮาต้องทำยอดขายหื้อดีๆ ว่าแต่ว่าดีเต๊อะ ตั๋วบ่ต้องสงสัยอ้ายละ ตั๋วเข้าไปนั่งในบ้าน อ้ายจะแก๋ง เมื่องายนะ อ้ายจะแก๋งหื้อตั๋ว ตั๋วอยากกิ๋นหยังบอกมา
เออ เปิ้นว่าใค่อยากกิ๋นแก๋งเขียวหวานนะ
อ๋อ เขียวหวานหมูเนาะ
เจ้า
เออ เออ โอเค โอเค ตั๋วไปนั่ง ไปนั่ง
อ้ายจะเยียะหยัง
อ้ายจะเยียะเอง อ้ายเตรียมครัวเอง อ๋อ ตั๋วไปได้เลย
อันน้องขึ้นไปแล้วนะ
เจ้า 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 สุดฝีมือ
เจ้า
เกือบไปแล้ว ความลับกู ความลับกู เมียกูเกือบจับได้แล้ว กูต้องตายแน่ๆ เฮ้ย ไขหน่อย ไขหน่อย
จะโทรหาไอ้ทอมมี่ก่อน ฮัลโหล มึง เออ กูจะจวนมันไปแอ่ววันเนี้ย อ้าย บ้าโหด เฮ้ย เข้าเวลาเดิมมึงอะ สูงยาวเข้าดีมาใหม่เย้ย จุเมียมึงเน่อ เสื้อผ้าอาภรณ์มึงกองหัวตี้เก่าหั้นนะ กูใส่สีชมพูเน่อ จะไปมางมกูนะ บ่ได้นะ เออ นี่เพื่อนรัก บ๊ายบาย เข้าใจ เข้าใจ อุ้ย
วันนี้
จะบริการเลยครับ
แม่ฮัก แม่ฮัก
ของกู มึงบ่ต้องมายุ่งของกู
โอ้ย ใจเย็นๆ ครับพี่ เนี่ย ไอ้อีห่านี่มาแต่ก่อนเนี่ย
ก็กูหันก่อน มึงปุ้น มึงเอาปุ้น
กูหมายหาไว้แล้วเนี่ย เอาแหนมนี่ฮะ แหนมเนาะ
มาหากูนะ กูหมายสายตั้งแต่มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีเมา
ไปนั่งใกล้มันน้อย นั่งใกล้
อันนี้ของใหม่อ่ะ
สองคนครับ สองคน
ชอบขนาดเลยอ่ะ เข้าใจอ่ะ
มึงก็
อันนั้นมันผัวอีอำภา บ่ใจ้กะน้า อุ้ย อะหยังมาแต่งหญิงมาแอ่วบาร์โฮส ต๋ายละ กูก็นึกว่ากูง่อมคนเดียว เปิงอะกะแต่งงาน 4 เดือนละ ยังบ่จี้ บ่จี้อีอำภากำเต๊อะ กูว่าแล้ว เดี๋ยวกูจะไปบอกก่อน ส่งข่าว
ก็กูเนี่ย กูหันก่อน มันก็ต้องเป๋น
ของกู ยังไงมันเหลือเนี่ย
ไม่ใหญ่อีนี่ ฮะ
ตบมึงนะ
ไม่ใหญ่ ตบมึงนะ
อย่าตบมึงนะ อย่าตบมึงนะ เฮ้ย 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 หนุ่มแรงเนอะ บอกเลยเนี่ยแรงเนอะ
เอ้า ศรีพันธ์
ตั๋วเมาเนี่ย ก๋านบ้านกวาดเฮือน ผัวมีไหนเนี่ยมาโต้ยหา
อ๋อ ก็ไอ้ประชาก็ไปเยียะก๋านปู้นนะกะตั๋ว
อ๋อ ไอ้ประชา มันไปใจ้ยะ ตะคืนเนี่ย เจ้าเนี่ยไปแอ่วร้านน่ะ อะหยังก็ เดือนฉายบาร์โฮสอะ เกยไปก่อ ก็ใจ้ว่าเจ้าจะเล่าก่อนนะ บ่ใจ้ว่าจะอู้หื้อตั๋วเขาผิดกั๋นนะ ตะคืนเนี่ย เจ้านี่หันต๋าผัวตั๋วเนี่ย มันแต่งหญิงเป๋นกะเทยอะ แป๋งนมแกไปเลย ไปออกบ่าว
ฮะ
เออ
บ่เต๊กะ ตั๋วจ๋ำผิดคนกะ
จะไปจ๋ำผิดละแค่นต๋าเจ้าเนี่ย เจ้าถึงโผกผ่อมันแล้ว เจื้อเต๊อะนะ
นี่ บ่ใจ้ไรกะ อยู่บ้านมันก็เป๋นป้อจายจัดดีนะตั๋ว
ถ้าบ่เจื้ออี้ ถ้าบ่เจื้อตั๋วไปโผกผ่อเลย สักวันตั๋วจะต้องหัน มันจะต้องมีพิรุธแน่ๆ เจ้าว่าตึงแม่น เจ้าตึงว่าแม่น
เอ๊ะ
บ่เจื้อต๋ามใจ๋เต๊อะเน่อ ถือว่ามาบอกหื้อละ ต๋ามใจ๋เต๊อะ จะไปแล้วเน่อ
เออ เออ ยินดีเน่อ ขอบคุณนัก
ๆ บอกหยังก็บ่เจื้อ ต๋ามใจ๋เต๊อะเฮ้ย
เอ๊ะ ตี้ศรีพันธ์อู้มันจะเป๋นความจริงก่อหา สงสัยถ้าจะได้ลักโผกผ่อสักวันมั้ง
วันนี้กูส้มปาก กูจะไปแอ่วบาร์โฮส หนุ่มๆ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ซิกแพคเป๋นมัดเป๋นมัด กูอู้แล้วกูเดี่ยม กูอยากมาม่วน กูส้มปากวันนั้น กูจวนอีจันไลไปตวย วันนี้กูตึงจวน กูบ่ชอบ วันนั้นมันลู่บ่าวกู แป๋งเล็บใหม่มันก็ไปทำไฮไลท์
อ้ายประชา อ้ายประชาเจ้า
เออ ว่าใดน้อง ว่าใด ว่าใด
อ๋อ พอดีน้องว่าวันนี้นะ น้องจะไปแอ่วบ้านอี่แม่ตี้บ้านเหนือสักกำ อ๋อ บ่ได้ไปแอ่วหาอี่แม่เมินละ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าจะลวดกิ๋นข้าวแลงบ้านอี่แม่ปุ้นเลย
อ้ายกิ๋นกับหยังน้อง
อันอ้ายก็อยู่บ้านแล้วก็เซาะของว่าของกิ๋นเอาเน่อ มะแลงนะ
เบื่อ ทอดไข่ก็ได้เนาะ
เจ้า เออ น่ะ จิ๊นอะหยังน้องก็เอาไว้ในตู้หั้นละ อ้ายก็เซาะกิ๋นคนเดียวเน่อ
ว่าแต่ว่าดี บึดนะ ถ้าสมมุติแม่นอนคนเดียว ตั๋วนอนกับแม่ก็ได้เหรอ ดูแกเนาะ
อันกะเดี๋ยวน้องจะไปเกียมครัวเพิ่มก่อน ถ้าสมมุติว่าปี้อ้ายบ่อยู่บ้านวันนี้ก็ถ้าอย่าได้นอนตวยอี่แม่นะ
เออ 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 ลอง เออ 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 เอา ตั๋วว่านะ ถ้าถึงแล้วโทรหาอ้ายกำเน่อ
เจ้า อ้ายอยู่บ้านเน่อ อ้ายเน่อ
เออ เออ อ้ายอยู่บ้าน อ้ายอยู่บ้าน โชคดีปะ สิบโมงอีก ว่านะ ประเดี๋ยวด็อก เดี๋ยวด็อกเตอร์เป๋นกั๋น เปิดเลิกเขาก็ยังเปิดเผย เพศตี้สามก็ว่าเพศกะเทย บ่ใจ้เรื่องเชย อันนี้มันเป๋นโรคฮิต มีแถวสมาคมประเทศไทย หมู่กะเทยตังหลายเขาบ่ได้ปกปิด อันนี้ก็มันเป๋นโรคฮิตลามติดกั๋นตึงบ้านตึงเมือง เออ กูมีไหนอีก ขอโปรดเอ็นดูอีกะเทยคนนี้ วอนน้องวอนปี้จ้วยเป๋นกระบอกเสียง เซาะว่าหากิ๋นต๋ามลำน้ำเมือง บ่เกยสร้างเรื่องหื้อปี้น้องจาวบ้านนา เรื่องลูกเรื่องผัวบ่ได้ตึง บ่เอาแต่อยู่จ๋นหัวขาว เป๋นกะเทยฮ้าง โอ้ย มาเปิงใจ๋สิ
อ้ายประชา โอ้ บ่าเดี่ยวนี้มันเป๋นอย่างใดเนี่ย ฮะ เยียะหยังอยู่นี่นี่ ถ้ามาแต่งหน้าทาปากอย่างอี้นี่มันหมายความว่าอย่างใด เป๋นว่ามันเป๋นอย่างอี้ลอ นี่แต่งงานกั๋นมาเป๋น 4-5 เดือนนี่มันบ่จิบ่จี้ข้าเจ้านี่ก็ย้อนมันอย่างอี้กั๋นเนี่ย ฮะ แล้วตี้เปิ้นเล่าเปิ้นลือกั๋นว่าอ้ายไปแอ่วบาร์โฮสนี่มันเป๋นความจริงเนาะ ฮะ
เดี๋ยว ตั๋วใจ๋เย็นๆ ตั๋วใจ๋เย็นๆ ก่อน
บ่เย็น บ่เย็นมันหยังอะ โอ้ ฮู้ไปเถิงไหน อายไปเถิงหั้นกับผัวเจ้าเป๋นอย่างอี้เนี่ย อ้ายมาเยียะอย่างอี้ได้อย่างใด ข้าเจ้าตึงฮับบ่ได้เด้อบ่าเดี่ยวนี้นะ ไป เฮาไปหย่ากั๋นตี้อำเภอบ่าเดี่ยวนี้เลย
แต่เปิ้นเยียะหย่าตั๋ว
บ่ต้องเยียะหยัง ก็ไปหย่ากั๋นตี้อำเภอบ่าเดี่ยวนี้เลย ข้าเจ้าตึงฮับบ่ได้เด็ดขาด โอ้ย ต๋ายละ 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 ผัวข้าเจ้าไปเป๋นเมียเปิ้นกาบ่าเดี่ยวเนี่ย ไปหย่ากั๋นบ่าเดี่ยวนี้
เนี่ยๆ ตั๋ว ไหนๆ ก็เรื่องมาเถิงขนาดนี้แล้ว เฮาก็เป๋นป้วนฮับกั๋นเหียบ่ได้กาเถอะ
เอา บ่เป๋นป้วน บ่เป๋นป้วนหยังสักอย่าง ข้าเจ้าฮับบ่ได้ เฮ้ย ต๋ายละ ผัวกะเทย ผัวกะเทย